ก็หลายคนถามเลขธูปเมื่อคืนหนูทำการจุดธูปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คือรอลง คือหนูจะลงให้ในกลุ่มก่อนอันดับแรกนะคะเพราะว่า จะได้ไม่ดราม่ากันเนาะสำหรับกลุ่มวันนี้หนูให้เข้าฟรีนะใครอยากเข้าเข้าได้เลยสำหรับลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดนะวันนี้ลงไม่เกินเที่ยงนะคะ อืมวันนี้ลงไม่เกินเที่ยงนะคะ เลขสวยนะคะวันนี้งวดนี้เลขสวยสวยมาก หนูซื้อไปแล้ว อืม อ้าวเห็นคนแรกไม่ให้ซื้อได้ยังไงอ่ะ เออเห็นก่อนก็ต้องรีบซื้อก่อนสิตอนนี้ไม่มีใครเห็นนะคะมีหนูคนเดียวที่เห็น นะคะมีหนูคนเดียวที่เห็นเลย อ่ะสวัสดีสามพันค่ะแม่รอค่ะ วันใดปิดมา อย่าลืม ซื้อซื้อยกส่ง ยก ฝากน้องบ้าง อ่ะโอเคนะ สำหรับเลขวันนี้หนูลงให้เวลาตอนเที่ยง นะคะสำหรับเลขธูปใครที่อยู่ในกลุ่มรอได้เลยแล้วก็ วันนี้หนูให้เข้ากลุ่มฟรีนะคะใครอยากเข้าเข้าได้เลยนะ อุ้ยคนถามหากล่องสุ่มเยอะมากอะ ใจไม่อยากเปิดแล้วนะเพราะว่า โอ้โหได้น้อยมากวันหนึ่งกำไรบวกเคยบวกกำไรบวกวันละเป็นแสนแสนแสนขายของ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มาทำกล่องสุ่มกำไรบวกวันละมันแค่วันละไม่ถึงหมื่นจริงๆนี่พูดเรื่องจริง นี่พูดเรื่องจริงนะ กำไรอ่ะเอาเอากำไรนะไม่ได้นี่นะ เอากำไรนะจ๊ะ กำไรนะเอากำไร เมื่อก่อนเนี่ยหนูขายของเนี่ยหนูไม่ได้หนูไม่มีกล่องสุ่มนะยอดขายไม่ต้องพูดถึงเอากำไร เออถ้ายอดขายอะวันหนึ่งโอ้โห สี่ห้าแสนใครก็ทำได้ถามว่ายอดขายวันหนึ่งคุณสี่ห้าแสนก็จริงแล้วกำไรเหลือเท่าไหร่ถูกต้องปะอย่ามาบอกอู้ขายของได้วันละสี่ห้าแสนรวยจิบหายกูมีทุนนะคะเออบางคนก็โอ้โหจะเอาแต่รวยอย่างเดียวเลยมึงจะไปมองยอดขายสิค่าน้ำค่าไฟค่านั่นค่านี่ค่า ทุนเขาก็มี เออ เคยขายเมื่อก่อนได้ เบ็ดเสร็จหักกำไรได้วันละแสนแสนสองแสนนะพอมาทำกล่องสุ่มหนูพูดตรงๆเหลือวันละหมื่น ไม่พอไหนค่าพนักงานนี่ยังไม่ได้หักค่าพนักงานนะเธอ เออ ก็โอ้โหก็คนสั่งเยอะอะจริงๆกล่องสุ่มคนสั่งเยอะไม่รู้ คำว่าขึ้นคำว่ากล่องสุ่มนี้ลูกค้าเตรียมรอเลยอะนะฮะ จริงๆ เดือนที่แล้วนี่ไม่ได้มีกล่องสุ่มนะพอมาเดือนนี้มีกล่องสุ่มยอดหนูตกมากเลยอะ จริงๆเพราะว่ากล่องสุ่มคนสั่งเยอะแล้วหนูพูดตรงๆคำว่าสุ่มอะมันต้องให้ลูกค้าเยอะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันไม่ได้สั่งชิ้นต่อชิ้นนะแม่นึกภาพว่าอย่างอย่างกำอ่ะอย่างมีแหวนกำไรเงี้ย นะคะมันก็ซื้อได้ชิ้นต่อชิ้นมันก็ได้อยู่แต่พอมาแบบเป็นกล่องสุ่มเนี่ย คำว่าสุ่มเนี่ยเรากลัวลูกค้าด่าเราก็เลยต้องให้เยอะ นึกภาพออกปะ เออเดี๋ยวกูจะกูจะด่าว่าอุ๊ยกล่องสุ่มเดี๋ยวโดนด่าแม่วัตถุมงคลชิ้นหนึ่งอันละร้อยกว่าบาทนะลูกค้าได้ไปรับชิ้นหนึ่งคนละสี่ชิ้นห้าชิ้นนะถือว่าคุ้มแล้วกับกล่องสุ่มสองเก้าเก้าอ่ะ เข้ากลุ่มไม่ได้หรอ เข้าไม่ได้หรอเป็นที่โทรศัพท์นะเข้าได้นะลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดกดเข้าไปเลยบอกขอแอดมินขอเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะวันนี้เลขธูปใครที่อยู่ในกลุ่มลงให้ประมาณตอนเที่ยงแจ้งแล้วนะแล้วก็ ลงให้ตอนเที่ยงก็อยู่ที่ความสามารถสุดแท้แล้วแต่ความสามารถนะคะว่าจะต้องจัดการกันยังไงเพราะว่า ไม่เจไม่อธิบายนะคะว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็เห็นเลขแล้วก็ สุดแท้แล้วแต่ว่าจะต้องทำไงต่อ นะ นะ วันใดปิดมา อย่าลืม เสื้อเสื้อยกส่งว่ากู ฝากน้องบ้างไหม เหลือเท่าไหร่อ่ะ ใครเข้าได้รีบเข้าเลยนะเหลืออีกสองร้อยคนเต็ม ให้เข้าเข้าไม่ได้ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ คนที่เข้าได้ก็มีเนาะเอาเอาเอาคนที่เข้าได้ก็แล้วกันเพราะว่าเจก็ไม่รู้จักอธิบายยังไงเพราะว่ามันเข้าไม่ได้เราก็เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะมันต้องแก้แก้ไขปัญหาหน้างาน เข้าได้นะคะ เนี่ยคนเข้ามาตุบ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 เลยนะอ่ะ คนเข้ามาตุบตุบตุบเลยนะฮะ อืม อ่ะเดี๋ยววันนี้เปิดให้กล่องสุ่มใครเอาเอาเลยนะจ๊ะ บอกเจ๊ทำไมเจ๊ไม่เปิดกล่องละเก้าร้อยพันหนึ่งอ่ะโอ้โห ช่างกาเนาะมีสองเก้าเก้าเขาก็ยังจะไม่โอนกันเต็มไปหมดแล้วถ้ากล่องละเก้าร้อยโอ้โหไม่ต้องพูดเอฟสนัน โอ้แต่เรื่องการโอนเงียบกริบคอยดูเหอะไม่เอาไม่เอามันดูคิดว่ามันแพงเกินไป นะมันแพงเกินไปเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าเก็บเงินไว้ซื้อขนมกินดีกว่า เนาะเอาแบบ ถูกๆแล้วคุ้มดีกว่าลูกคนชอบของถูกเรายังชอบของถูกเลยเอาใจตัวเองนะไม่ได้ว่าดูถูกเงินนะ เอาจริง อืมนะฮะ วันใด ปิดมา อย่าลืม ซื้อเสื้อยกส่ง ว่าโก ฝากน้องบ้างนะ ลงแล้วเด้อเที่ยงนะเจอกันนะฮะ อืม ให้เลยอ่ะนี่ ราคา สอง ส่งฟรีนะจ๊ะ อ่ะใครอยากรับกล่องสุ่มเครื่องรางของขลังนะเดี๋ยวนี้ อืม เข้าได้แล้วค่ะเข้าไม่ได้อ่ะสรุปเข้าได้หรือไม่ได้ นะเอาสรุปเข้าได้หรือไม่ได้กล่องสุ่มวันนี้รหัสสอเสือหนึ่งค่ะ
ขอเสือหนึ่ง
สอเสือหนึ่งค่ะตั้งแล้วตั้งแล้วอ่ะให้พันกล่อง
เพื่อเอาที่เดียว
กล่องละสองเก้าเก้าจัดส่งฟรีเป็นกล่องสุ่มเครื่องราง นะคะแล้วก็ ใช่กลุ่มไหทองคำป่ะใช่ค่ะใช่ใช่ใช่กล่องสุ่มรหัสสอเสือหนึ่งค่ะ สองเก้าเก้า นะคะในกล่องสุ่มที่ลูกค้าจะต้องได้รับแน่นอนคือเครื่องรางของขลัง นะคะนะคะแล้วก็อันอื่นไม่รู้นะ อืมอาจจะได้ทองไปหรือเปล่าเมื่อเช้ามีลูกค้าทักมาบอกได้ลอตเตอรี่บอกเลขสวยมาก สุ่มนะลอตเตอรี่สุ่มอ่าแม่แม่ หนูขออนุญาตชี้แจงแป๊บหนึ่งแม่เข้าใจคำว่าสุ่มนะเออเข้าใจคำว่าสุ่มเด้อ นี่เคเหรอ วันใด ปิดมา อย่าลืม
ขอเสือหนึ่ง
ซื้อเสื้อยกทรง ว่าโก ฝากน้องบ้าง
อืม
นี่เคเช้าโอ้ยหุ่นก็ยากเย็นเหลือเกินนี่เคเช้าวิ่งลูดห้ากับหกค่ะ ฟันที่อ่าฟันที่หก นะคะฟันที่หกรหัสสอเสือหนึ่งค่ะดูดไหมจ้า
ดูดพระ
ดูดช้าจังเลยอ่ะ
ใช่พี่เบียร์ดูดมันเหมือนมันดี
อืมคนพิมพ์เยอะมากแต่ดูดช้ามากเลยวันนี้ระบบดูดช้ามากเลยหรือว่าเช้าเกินไป เข้าไม่ได้ โอ้ยไม่รู้เลยเข้าไม่ได้ทำไงดีเนี่ย สอเสือหนึ่งนะ กล่องสุ่มเครื่องรางของขลังนะคะ เดี๋ยวรอบนี้อาจจะมีขนมไปให้ด้วย อืมรอบนี้เดี๋ยวใส่ขนมมีอาจจะมีขนมไปให้นะฮะ เออ ขนมอะไรเจ๊ ยำยำช้างน้อยอ่ะห่อสองบาท ใส่เออใส่ไปปุ๊บคนด่าปั๊บเลยอีห่าบ้านกูก็มีขาย อืม เออบ้านกูก็มีขายอีห่ามึงใส่มาทำหาอะไร เอาของที่มันแปลกๆสิเออขนมคอเป็ดอันละห้าบาทเดี๋ยวใส่เข้าไปให้ แต่สิ่งที่ลูกค้าจะต้องได้รับแล้วคือเครื่องรางของขลังนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องได้รับคือเครื่องรางของขลัง กลุ่มไหทองคำไหมคะใช่ค่ะ เข้าไปรอได้เลยเดี๋ยวเที่ยงลงเลยนะคะ อ่า วันใดปิดมา อย่าลืมสอเสือหกไม่มีค่ะแม่
ก็คือเธอแม่ซื้อร่วมกัน
เจ๊ขาวันนี้ได้รับกล่องสุ่ม ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งต้องมานะคะเลขอะไรอ่ะ ได้เลขอะไรไปหรอ กล่องสุ่มรหัสสอเสือหนึ่งค่ะกล่องละสองเก้าเก้า นะคะกล่องละสองเก้าเก้า สิ่งที่ลูกค้าจะต้องได้รับคือเครื่องรางของขลังนะคะไปลุ้นเอาว่าได้อะไร แต่เครื่องรางของขลังทุกอันนะคะบอกได้เลยว่า สุดปังอลังการแน่ตอนนี้เข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะน่าจะเป็นที่โทรศัพท์นะอัปเดตไลน์หรือยังไลน์เป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่หรือเปล่า